รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้นะคะ เชิญติดตามรับชมข่าวค่ะ
เกิดอุบัติเหตุรถ10ล้อก่อเหตุเฉี่ยวชนกับรถยนต์กระบะเสียหายหลายคัน หน้าบริษัทแม่สอดโลจิสติก ชุมชนอินทรคีรีจัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุทำบุญต่อชะตาส่งเคราะห์ชุมชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 จัดสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเป็นข้าราชการบุคลากรทางการศึกษา
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 จัดสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเป็นข้าราชการบุคลากรทางการศึกษา
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 โดยนายทองสุขอยู่ศรีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 จัดสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 1 ปี 2557 โดยได้มีการจัดสนามในการสอบแข่งขันทั้งสิ้น 4 แห่งคือ โรงเรียนสรรพวิทยาคมจำนวน 49 ห้อง โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนจำนวน 32 ห้อง โรงเรียนแม่สอดจำนวน 40 ห้อง และโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนจำนวน 30 ห้อง โดยจะทำการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 ปี 2557 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 ซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 ได้มีกฎระเบียบ ข้อปฏิบัติ และการแบ่งหน้าที่ของคณะกรรมการแต่ละฝ่าย เพื่อให้สามารถดำเนินการการสอบแข่งขันครั้งนี้ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบริสุทธิ์และยุติธรรม
ตั้งแต่เช้ามาตอนนี้ถือว่าการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับต้องถือว่าชุดนี้เป็นด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านรวมถึงผู้เข้าสอบทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือกับการดำเนินงานของ อกคสสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต2เป็นอย่างดี นะครับก็ต้องเรียนว่าเมื่อทุกคนให้ความร่วมมือทั้งในส่วนของคณะกรรมการและผู้เข้าสอบก็ทำให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับแล้วก็มั่นใจว่าการดำเนินการครั้งนี้จะเป็นไปด้วยความโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรม แล้วก็ได้คนดีคนเก่งมาเป็นครูของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต2ต่อไปครับ
วันนี้มีการตรวจพบอะไรที่ มีการ สอว่าจะมีการทุจริตไหม
ตั้งแต่เช้ามานี้ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานครับไม่มีแล้วก็ผมก็ไปยืนดูด้วยตนเองที่ทางขึ้นได้ร่วมตรวจสอบกับคณะกรรมการ กลางประจำสนามสอบแต่ก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆครับ
ปีนี้ค่อนข้างดูจะตรวจเข้มเป็นพิเศษใช่ไหมครับ
ก็มาตรการที่เราวางไว้นอกจากตรวจทางขึ้นแล้วทุกทางขึ้นทุกอาคารที่เรามีวงจรปิดก็จำเป็นต้องตรวจมีมาตรการที่เข้มข้นเพราะว่า ต้องระมัดระวังเนื่องจากว่ากระแสเรื่องนี้ก็ยังมีอยู่เราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่ผมก็มั่นใจนะครับว่าผู้เข้าสอบทุกคนตั้งใจอยากจะมาสอบแข่งขันเพื่อเป็นครูก็คงจะไม่คิดที่จะ ทำการทุจริตใดๆ เราก็มั่นใจนะครับว่าเขาอยากจะเป็นครูเมื่อเขาอยากจะเป็นครูเขาก็ต้องทำตัว ให้ดีไม่มีการทุจริต ในการสอบนะครับ
ชุมชนอินทรคีรี จัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุทำบุญต่อชะตา สงเคราะห์ชุมชน ชุมชนอินทรคีรี เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด นำโดย นางโสภาพฤกษาโสภาเลขานุการนายกเทศมนตรี นายมงคลเกตวงศ์ประธานผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรี และนางอัยรัตน์อุตตวิจัย รักษาการประธานชุมชนอินทรคีรี นำผู้สูงอายุและชาวชุมชนอินทรคีรี และตัวแทนประธานในแต่ละชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด ร่วมกันจัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ทำบุญต่อชะตา สงเคราะห์ ชุมชนได้ร่วมกันจัดงานประเพณีสืบสานวัฒนธรรม ท้องถิ่นเทศกาลสงกรานต์ โดยการจัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ และทำบุญสงเคราะห์หรือสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เพื่อเป็นสิริมงคลในชุมชน โดยมีการทำบุญเลี้ยงพระ และเลี้ยงผู้สูงอายุรวมทั้งประชาชนในชุมชน โดยมีการทำบุญเลี้ยงพระสงฆ์และสวดภาวนาต่ออายุและชะตา สงเคราะห์บ้าน จากนั้นก็เป็นพิธีแสดงมุทิตาจิตรดน้ำดำหัว ผู้สูงอายุ ในวันนี้ทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด นำโดย ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ และทำบุญสงเคราะห์ หรือสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตาเพื่อเป็นสิริมงคลในชุมชน การจัดงานประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ สงเคราะห์ชุมชนต่อชะตาและทำบุญของชุมชน ได้ดำเนินประเพณีติดต่อกันมายาวนาน โดยจะจัดพิธีหลังเทศกาลสงกรานต์ประมาณ 2-3 วัน มีการต่อสายสิญจน์ไปทั่วชุมชนเพื่อต่อชะตาบ้าน และประชาชนในชุมชนให้เกิดความสุขความเจริญ ปราศจากทุกข์ ปราศจากโศก ไม่มีโรคภัย ไม่มีภยันตรายใดๆ ชีวิตจะมีแต่ความสุขมากยิ่งขึ้น ประสบความสำเร็จ อีกทั้งยังเป็นการสร้างความรักความสามัคคีของคนภายในชุมชน
แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งท่านประธานชุมชนท่าน โสภา พฤกษาโสภานะครับก็แล้วก็พี่เมธพร้อมทั้งคณะกรรมการชุมชนทุกคนนะครับ วันนี้มี สมาชิกสภาเทศบาลมีรองเคมานะครับอุดสทอุดสทเจต แล้วก็มีน้องบาสก็มานะครับน้องบาผม รวมทั้งมีประธานชุมชนมาก็สองสามชุมชนก็มีประธานมาลัยเพื่อนอ้ายนะครับ แล้วก็มีอาจารย์
สถานีตำรวจภูธรแม่สอด สรุปยอดอุบัติเหตุทางจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2557 ค่ะ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปิดศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์สำหรับอุบัติเหตุในช่วง 7 วันระหว่างวันที่ 11-17 เมษายน เกิดอุบัติเหตุ 2,992 ครั้ง เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา 164 ครั้ง มีผู้เสียชีวิต 322 ราย ลดลงจากปีที่ผ่านมา 1 ราย และมีผู้บาดเจ็บ 3,225 รายสำหรับในพื้นที่อำเภอแม่สอดภายใต้การดูแลและสั่งการอย่างคุมเข้มกวดขันในกฎจราจรโดยท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรแม่สอดพันตำรวจเอกเอกราชอินตสืบในช่วง 7 วันอันตรายตั้งแต่วันที่ 11-17 เมษายน 2557 ที่ผ่านมาสรุปได้ว่ามีอุบัติเหตุทั้งหมด 11 ครั้งมีผู้บาดเจ็บ 20 รายไม่มีผู้เสียชีวิตโดยช่วงอายุที่เป็นผู้บาดเจ็บมากที่สุดอยู่ในระหว่างอายุ 15-19 ปี สังเกตได้ว่าจะเป็นช่วงวัยรุ่นที่มีความคึกคะนอง และพาหนะที่มีสถิติในการเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดคือรถจักรยานยนต์ และสาเหตุจากการเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการกระทำผิดกฎจราจรทั้งขับรถเร็วเกินกว่ากำหนด และตัดหน้ากันอย่างกระชั้นชิด ข้อมูลโดยศูนย์ One Stop Service สถานีตำรวจภูธรแม่สอด
เกิดอุบัติเหตุรถ10 ล้อก่อเหตุเฉี่ยวชนกับรถยนต์กระบะเสียหายหลายคัน หน้าบริษัทแม่สอดโลจิสติกส์ค่ะ
วันที่ 19 เมษายน 2557 บริเวณหน้าบริษัทแม่สอดโลจิสติกส์เกิดอุบัติเหตุรถ10 ล้อเฉี่ยวชนกับรถกระบะทำให้เกิดความเสียหายกับรถอีกหลายคันที่ขับบนท้องถนนและที่จอดอยู่ข้างทาง ในที่เกิดเหตุพบรถ10 ล้อทะเบียน 714969 สมุทรปราการจอดนิ่งชนติดอยู่กับรถ10 ล้ออีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ข้างทางทะเบียน 87687 กรุงเทพจนไปกระแทกกับรถโตโยต้าสีขาวทะเบียนบใบไม้ฉอชิง 4944 จังหวัดตาก จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่ารถ10ล้อทะเบียน 714969 สมุทรปราการขับมาจากทางโลตัสแม่สอดด้วยความเร็วสูง เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุได้เฉี่ยวชนกับรถกระบะอีซูซุสีขาวทะเบียนบใบไม้ททหาร 1576 จังหวัดตาก แต่ด้วยความเร็วของรถจึงทำให้พุ่งเข้าชนท้ายรถกระบะนิสสันสีดำทะเบียนกไก่ขไข่ 2202 จังหวัดตาก ทำให้รถพลิกตะแคงได้รับความเสียหายเกือบทั้งคัน ในเวลาต่อมาพันตำรวจโทโคสิทธิ์เฮงตระกูล รองผู้กำกับการสอบสวนทำหน้าที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สอดจังหวัดตาก พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยกู้ภัยตากร่วมใจ ศูนย์กู้ภัยพิทักษ์การได้เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน เพราะเป็นถนนสายหลักที่มีรถจำนวนมาก และเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน และจากการสอบสวนของพันตำรวจโทโคสิทธิ์เฮงตระกูลจึงได้ทราบว่ารถ10ล้อทะเบียน 714969 ขับมาจากตำบลท่าสายลวดจะเข้าสู่ตำบลแม่สอด เจ้าหน้าที่ได้สอบสวนและดำเนินคดีกับคนขับที่ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายและทรัพย์สินเสียหาย มีการนำคนขับไปตรวจเป่าแอลกอฮอล์และสารเสพติดและได้ลงบันทึกประจำวันเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป จากเหตุการณ์นี้ทำให้มีรถเสียหายทั้งหมด 5 คัน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีก 2 ราย
จังหวัดตาก จัดพิธีในวันคล้ายวันพระราชสมภพและสรงน้ำอนุสาวรีย์องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ
วันที่ 17 เมษายน เวลา 8 นาฬิกา นายสุริยะประสาทบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยนางมนัญญาประสาทบัณฑิต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก นางชุลีวรรณสายสิงห์ทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นำหัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้าประชาชนในจังหวัดตาก ร่วมประกอบพิธีวันคล้ายวันพระราชสมภพ และส่งน้ำสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน อำเภอเมืองจังหวัดตาก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2277 เป็นวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 5 ปีขาน เป็นเวลาล่วงมา 280 ปี เพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มหากษัตริย์ผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ทรงเป็นนักรบฝีมือเลิศ เป็นที่เลื่องลือ เป็นผู้ทรงกอบกู้เอกราชให้ชาติไทยจังหวัดตากร่วมกับอนุกรรมการบริหารศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จึงได้จัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพและพิธีส่งน้ำสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประจำปี 2557 โดยมีข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน เข้าร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียง สำหรับในพื้นที่อำเภอแม่สอดก็ได้มีการจัดพิธีวันคล้ายวันพระราชสมภพและสรงน้ำพระเจ้าตากสินมหาราชเช่นเดียวกัน ณ ลานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หน้าสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดในครั้งนี้ มีหัวหน้าหน่วยงานราชการ รวมทั้งภาคเอกชนเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีวันคล้ายวันพระราชสมภพและสรงน้ำสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ประจำปี 2557
หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมสามารถดูย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพนุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လားမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်းလေးခံစားပေးပါကောင်းမလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီ ပွင့်မ
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ภาษาไทยมีอยู่ มาจากประเทศไหน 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 ภาษาพม่าแปลว่า เปในงังกะลาเล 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 ทีนี้อาตมาอยากจะอธิบายขยาย ว่า คำว่าเบ คำว่าเบนี้ภาษาไทยว่าไหน แล้วมีภาษาพม่ามีอยู่คำว่าในงาน ในงาน ในงาน แปลว่าประเทศ ประเทศ ประเทศ แล้วมี คำว่ากะ เปในงานกะ คำว่ากะนี้แปลว่า จาก คนไทยออกเสียงคำว่าจาก ภาษาพม่าออกเสียงว่ากะ คำว่ากะแปลว่าจาก แล้วมี เปในงานกะลาเล คำว่าที่นี้มีคำว่าลา ลา ลา ลาแปลว่ามา มา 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 แล้วคำสุดท้ายมีอยู่คำว่าเล เล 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 หมายถึง ภาษาไทยว่าไหม ไหม เป็นคำถามนะถ้ามีลงท้ายด้วย ประโยคในมีลงท้ายด้วยคำว่าลาอันนี้เป็นคำถาม แล้ว รู้หรือว่าเป็นคำถามก็ที่นี้อยากจะบอกว่า มาจากประเทศไหน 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 ภาษาพม่าถามว่า เปในงานกะลาเลเปในงานกะลาเล เปในงานกะลาเล เปในงานกะลาเลคนมาจากประเทศไหน นะ
ချစ်တယ်ချစ်တယ်ချစ်တယ်ပြောလိုက်ပြစေကွာလေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာလွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြေတဲ့လွမ်းနေမေချစ်နေပြီးရင်နေတို တွေ့ချင်တယ် ချိန်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်။
ประกาศจังหวัดตาก เรื่อง การชี้แจงประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน ตามรัฐธรรมนูญการปกครองของราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 มาตรา 1 และมาตรา 2 ประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนต่างๆในพื้นที่ ให้ระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกทางการเมือง อันอาจเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 114 โดยขอให้ตระหนักถึงวิกฤตของชาติที่ต้องร่วมกันแก้ไข ถึงแม้ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกัน แต่ต้องไม่แตกแยก ในส่วนของข้าราชการนั้น ให้หัวหน้าส่วนราชการทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน และขอความร่วมมือวางตัวให้เหมาะสม เป็นกลาง ยึดถือความถูกต้องและผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ เพื่อสร้างสังคมให้เกิดรอยยิ้ม มีความรัก ความสามัคคี ประชาชนอยู่ดีมีสุข ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
โรงเรียนสรรพวิทยาคมมีความประสงค์จะรับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกเป็นครูอัตราจ้างปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนและเจ้าหน้าที่สำนักงานประจำปีการศึกษา 2557 จำนวน 12 อัตรา ประกอบด้วยครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษา 2 อัตรา ครูผู้สอนวิชาคอมพิวเตอร์ 1 อัตรา ครูผู้สอนวิชาภาษาพม่า 1 อัตรา ครูผู้สอนวิชาคหกรรม 1 อัตรา ครูผู้สอนวิชา IS 2 อัตรา ครูผู้สอนวิชาดนตรี 1 อัตรา เจ้าหน้าที่ประจำห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ 1 อัตรา เจ้าหน้าที่พัสดุ 1 อัตรา ผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 24 เมษายน 2557 ณ ห้องธุรการโรงเรียนสรรพวิทยาคม โดยมีกำหนดสอบสัมภาษณ์และวัดความรู้ความสามารถภาคปฏิบัติในวันที่ 25 เมษายน และทำการประกาศผลคัดเลือกในวันที่ 28 เมษายน 2557 ณ ห้องธุรการโรงเรียนสรรพวิทยาคม